สวัสดีครับผมเองนะเซนเซนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mini World Block Art นะครับก็เป็นเกมที่ดังโด่งดังเลยนะเริ่มเกมมาวันแรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะก็วิ่งไปวิ่งวิ่งไปไปตัดไม้โง่ๆตัดไม้ทำลายป่าที่จะเอามาทำเป็นบ้านมุงบ้านอะไรแถวนี้วันนี้ก็เริ่มเกมมาวันแรกผมก็ทำตัดไม้ไปหลายต้นเลยนะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมตัดไม้ไปเพื่ออะไรแต่ที่รู้ก็ตัดไม้เอาไว้สร้างบ้านแต่ก็สุดท้ายผมก็นั่งหาอะไรสักแป๊บนึงแล้วผมก็นั่งดู วิธีการเล่นไปสักพักนึงแล้วผม นั่งทำอะไรสักอย่างนึงที่ผมกำลังคิดอยู่ในหัวว่ามันคืออะไรมันควรทำอะไรดีนะมันคิดว่าจะสร้างบ้านที่ไหนดีก็จะอวกาศอะไรไม่รู้มั่วไม่รู้เลย แต่ผมไปเจอตัวหนึ่งมันเป็นนกโง่ๆมันเรียกว่านกอะไรวะ ก็ผมก็ไม่เข้าใจกันมันอยู่ที่ทะเลทรายแต่ผมจำไม่ได้นะมา แต่ผมก็ทำการปิดชีพมันด้วยทันทีเพราะว่าก็ มันเป็นนกที่ผมเห็นแล้วแบบมันน่าหมั่นไส้นะก็แบบก็น่าหมั่นไส้จริงแหละก็ฆ่าไปมันแหละฆ่าตายไปใช่ไหมวันแรกผมคิดอะไรไม่ออกผมก็ทำการเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมก็นั่งหาอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็หาอะไรไปเรื่อยๆแล้วผมก็ทำการปรับอะไรนิดหน่อยเพราะว่าห้อง รู้สึกว่าแบบ มันมีไม่ได้เกมแบบมันมืดเกินไปก็นั่งตัดไม้อีกไปสักพักนึงนะก็จะคิดว่าจะสร้างบ้าน คืนนี้ต้องอยู่รอดให้ได้1วันก็ไม่รู้สิว่าจะเอาชีวิตรอดได้ประมาณ2วันไหมแต่ก็นั่งตัดไม้ไปสักพักนึงนะก็ ด้วยความที่ผมขี้เกียจหรืออะไรไม่รู้สักอย่างนึงนะผมก็ไปนั่ง ผมก็ทำการไป นั่งดูแบบว่าก็นั่งไปคราฟอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็ไม่รู้สิว่าคิดอะไรอยู่แต่ก็ เดินไปก็ด้วยความที่ก็ผมก็ขี้เกียจด้วยนะเลยก็ ผมก็ทำการตัดไม้อีก 2-3 ต้นนะก็จะเอาไปสร้างไม้หรือพูดสั้นๆก็คือไปสร้างบ้านแหละ ไม่รู้กันว่าจะสร้างบ้านอะไรดีแต่ผมก็นั่งตัดไม้ไป เรื่อยเปื่อยจนแบบก็นึกไปนึกมาก็เอาเป็นบ้านไม้แล้วกันนะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าเกมบ้านี่มันคือมันมี creeper หรือเปล่าแต่ก็ ผมเล่นมาผมไม่เคยนี่นะแต่ก็ไม่รู้สิฮะแต่ผมกินอะไรเข้าไปไม่รู้แต่ผมก็ติดเอฟเฟกต์ปวดท้องหรือปวดขี้อะไรเว้ยแต่ก็ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกแพะหรือมันแพะหรือเปล่าวะหรืออ๋อเป็นกวางนี่หว่าไอ้เหี้ย ก็นั่งฆ่าไปสักพักนึงนะก็ด้วยความที่กูหิวเนาะ ก็โมโหหิวนั่นแหละก็เข้าใจด้วยนะว่ากูโมโหหิวแต่ก็แม่งตี กูตีไม่เคยโดนเลยไอ้เหี้ย ก็ด้วยความที่โมโหหิวด้วยนะก็ กูหิวอ่ะก็ง่ายๆกูหิวอ่ะก็ตีไปสักพักนึงนะก็ก่อนแม่งก่อนจะได้เนื้อแต่ละชิ้นนี่กูเหนื่อยใช่ไหม สมัยก่อนกูเล่นโคตรตึงแต่กูกลับมาเล่นทีนึงนี่คืออะไรวะเนี่ยขี้หมาอบแห้งหรือจะท่าน ก็นั่งตีไปสักพักนึงนะก็ด้วยความที่กูโง่หรือกูควายไงไม่รู้แต่กูเดินมาแบบจะมาหาเลที่สร้างบ้านใช่ไหม กูแม่งไปเจอเลตรงนึงนะก็เป็นเลที่อุ้ยดูแบบเหมาะกับการสร้างบ้านแล้วมันอยู่กลางแจ้งของพระอาทิตย์ด้วยนะแบบ ก็สร้างแบบให้เหมือนแบบอยู่ประเทศไทยเลยแบบทะเลทรายเลยแบบนี้ แต่บน Mini World มันเรียกว่าอะไรวะที่มันไม่ใช่ทะเลทรายเนี่ยมันเรียกว่าอะไรวะก็ ไม่รู้ก็ผมก็นั่งสร้างบ้านไปสักพักนึงแล้ว ด้วยความที่ก็ไม่รู้สิ แต่ก็ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างบ้านแบบไหนดีก็ สร้างบ้านสไตล์ของคนที่เล่น ทุกเกมนะที่มันแนวแบบเหลี่ยมๆนะเกมแนวเหลี่ยมๆอ่ะเปิดเกมมาสร้างบ้านทำตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ เอามาสร้างบ้านมีชื่อว่าบ้านไม้โง่ๆแต่ก็สร้างบ้านไปสักพักนึง ด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ที่มันพระเจ้าโชคชะตาเล่นตลกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่ทำการสร้างไปสร้างไปด้วยความที่ผมลืมดูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม้ของผมมันก็ได้หมดตอนนี้เลย ไม้ผมก็ได้หมดปั๊บผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรต่อว่า ก็ไม่รู้ว่าจะไปตัดไม้หรือตัดไม้ซะแล้วก็รีบวิ่งไปตัดไม้เดี๋ยวนี้เลย ด้วยความที่ผมก็อยากตัดไม้ แล้วผมอยากสร้างบ้านแล้วผมจะได้อยู่บ้านแบบยังสงบสุขที่แบบไม่ได้โดน monster โง่ๆมาตีตูดผม ด้วยความที่ผมระแวงหลังตลอดเวลาผมด้วยความที่ผมระแวงหลังผมก็ด้วยความที่ระแวงหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้สิว่าจะระแวงอะไรนักหนาแต่ผมก็ด้วยความ ผมนั่งตีแล้วผมนั่งคิดไปสักพักหนึ่งว่าเกมนี้มันมี monster แบบไหนบ้างวะ ผมก็นั่งหิวก็โมโหหิวนั้นด้วยความที่ตัวเองโมโหหิวมากเกินไป ทุบจนขวานไม้ตัวเองแตกแล้วก็ด้วยความโง่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็ ครับทอดมาทำไมก็ไม่รู้ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะ craft torch มาทำอะไรแต่ผมก็ craft บล็อกไม้มาเยอะเกินไปนะผมก็อยาก craft อาวุธบ้านนะแต่ไม้ไม่มีนะก็โดยความที่ผมขี้เกียจนะก็ กูไม่ตัดนะแม่งไม้กูเดินแม่ขุดหินก็ได้ว่าก็ด้วยความที่โง่นะ ด้วยความที่โง่โง่หรือขี้เกียจก็ไม่รู้ ก็เดินไปสักพักหนึ่งก็ก็นั่งด้วยความงงงงก็รู้สึกว่ามันจะสร้างบ้านแบบไหนดีก็สร้างบ้านไปสักพักหนึ่งด้วยความที่โง่หรือไม่โง่ก็ไม่รู้ ก็นั่งสร้างไปสักพักหนึ่งก็ด้วยความที่ตัวเองไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีใช่ไหมด้วยความที่กูโง่ใช่ไหมกูก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่โง่แล้วไม่ก็วางบล็อกผิดแล้วก็ต้องรีบมานั่งขุดออกแล้วก็ มาดูสักบ้านสักแป๊บนึงนั่นก็ด้วยความที่กูไม่รู้กันว่ากูจะทำบ้านไอ้ที่อะไรดีแต่ก็ perfect อ่ะก็วันแรกของผมก็ประมาณนี้แหละนะก็ จะติดตาม EP ต่อไปก็ไม่รู้กันว่าจะได้ลงไหมแต่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับกราบสวัสดีนะครับลาก่อนนะบุยบุย